บังหน้าพี่เขาไหมคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปตอนเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้อมครับซ้อมเทสเสียง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหมคะ โจ้เดี๋ยวก่อนนะคะ
เอาประชาชนแล้วกัน ประชาชนเลย ภาคีเครือข่ายชาวไร่ยาสูบครับ ประชาชนที่ใช้กับ ยาสูบกันนะ
สวัสดีครับ ผมชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม วันนี้ก็มี กลุ่มประชาชนที่เป็นตัวแทนของ ผู้ใช้บริการ บุหรี่ไฟฟ้านะครับในการสูบบุหรี่ แทนบุหรี่แบบเดิมนะเข้ามายื่นหนังสือมาร้องเรียนกับผมมาพูดคุยหาทางออกเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ากับผมนะครับ รวมถึงมีตัวแทน จากกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกยาสูบ ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับมีตัวแทนมาพูดคุยกับผมเพื่อจะหาทางออกในเรื่องการแก้ไขปัญหา บุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งคิดว่าจะเป็นทางออกหนึ่งในการช่วยพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกยาสูบได้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องต้องต้องนำเรียนพวกเราก่อนนะครับว่าที่ผมมาติดตามเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เพราะว่า ในฐานะที่เป็นกระทรวงดิจิทัลเนี่ยเราต้องกำกับดูแล ธุรกิจออนไลน์ การขายของออนไลน์ทั้งหมดด้วย ระหว่างที่ผมลงไปดูเรื่องเนี้ยเพื่อจะทำให้มันถูกกฎหมาย อะไรที่ไม่ถูกกฎหมายแล้วก็จะปิดกั้นไม่ให้ขายนะครับ ก็พบว่าธุรกิจหนึ่งที่มีขายกันมากในออนไลน์ ก็คือบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งผมเชื่อว่าตอนนี้มีผู้เสพ เป็นล้านคนในประเทศไทย ที่ขายผ่านออนไลน์แล้วก็มีการลักลอบนำเข้ามานะครับ ซึ่งโดยระบบเนี่ยประเทศไทยเราก็อย่างที่ทราบนะฮะมันปิดกั้นไม่ได้นะครับทั้งออนไลน์ก็ปิดกั้นไม่ได้ ช่องทางการลักลอบสินค้าผิดกฎหมายก็เข้ามาได้อย่าง ทั่วถึงไปหมดนะครับเจ้าหน้าที่ก็ กำกับดูแลควบคุมไม่ได้นะครับ การที่ผมจะลงไป เข้มข้นเรื่องนี้หรือว่าเอาจริงเอาจังนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะมันเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายอยู่ แต่ว่าในขณะที่ทำไปเนี่ยผมก็พบว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันสมควรจะผิดกฎหมายหรือเปล่า ครับอันนี้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อน เพราะเมื่อเราไปศึกษาข้อมูลในประเทศ อื่นๆนะโดยเฉพาะเช่นอเมริกา ยุโรป จีนญี่ปุ่นเกาหลีมาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านเรา หลายประเทศมากนะครับเขาก็ยอมรับให้มีการใช้บุหรี่ไฟฟ้ากันอย่างถูกกฎหมาย หลายประเทศก็รับรองว่าเป็นทางเลือกของการ สูบบุหรี่ที่ดีกว่าสูบบุหรี่จริงอ่ะเพราะว่ามี การทดลองวิจัยแล้วว่ามีสารที่ให้ทำอันตรายต่อมนุษย์น้อยกว่าบุหรี่จริง ก็ถือว่าบางประเทศถึงกับส่งเสริมนะครับว่าถ้าเลิกบุหรี่ไม่ได้ก็ให้มาสูบบุหรี่ไฟฟ้า ครับ แล้วตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ๆก็เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การบริโภคยาสูบเนี่ยมันก็มีความมันควรจะปรับปรับตัวถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าในเมืองไทยเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือยังยืนยันเหมือนเดิมว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ ซึ่งผมว่ามันขัดกับ หลักคิดของผมนะฮะที่ว่า อะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีกับประชาชนอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีกับบ้านเมืองเนี่ย เราก็ต้องยอมรับนะต้องปรับแก้นะครับ แนวคิดบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องในอดีต ถ้าเราพบมีข้อมูลใหม่ เราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเราได้นะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อบ้านเมืองเราก็ทำ โดยเฉพาะเรื่องบุหรี่เนี่ยนอกจากว่า จะเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะสูบหรือบริโภคสิ่งที่ปลอดภัยกว่าแล้วเนี่ย ผมยังเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรยาสูบด้วยเพราะว่าถ้าวันนี้เรายังยืนยันที่จะใช้นโยบายบุหรี่แบบนี้เนี่ย แล้วเกิดโลกมันเปลี่ยนไปนะประชาชนคนส่วนใหญ่หันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผู้ปลูกยาสูบก็จะเสียหายนะครับ ไม่มีคนซื้อยาสูบไม่มีคนซื้อบุหรี่ ลดลงไปเรื่อยๆวันนี้ก็ลดลงไปตลอดนะครับตอนนี้เกษตรกรผู้ปลูกยาสูบเนี่ยเป็นคนที่เดือดร้อนมากนะครับเพราะว่า ยาสูบที่เขาปลูกได้เนี่ยมีก็ไม่มีคนรับซื้อนะฮะ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีการคิดเอาบุหรี่ ไฟฟ้าเข้ามาใช้แล้วเอายาสูบในประเทศเราเนี่ยครับมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ครับก็จะเป็นการช่วยเกษตรกรด้วยนะครับพลิกฟื้นชีวิตเขาได้ด้วยนะครับ ดีกว่าปล่อยให้วันนี้มีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจากต่างประเทศเข้ามา สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจมากมายมหาศาลนะครับผมจึง สน